แต่งหน้าหน้าร้อนให้ติดทนไม่เยิ้ม ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามเล็กพัชรินทร์ให้ด้วยค่ะ หนึ่ง. ทากันแดดคุมมัน อาจจะเป็นกันแดดเนื้อน้ำนม หรือจะเป็นกันแดดแบบสเปรย์ แนะนำให้เลือกกันแดด เอส พี เอฟ สามสิบถึงห้าสิบ จะช่วยบล็อกรังสี ยู วี ไม่ให้หน้าดำ แล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันเยิ้มด้วยนะคะ สอง. ลงไพรเมอร์ก่อนแต่งหน้า แนะนำว่าให้เลือกไพรเมอร์ชนิดคุมมัน เอามาทาหลังลงกันแดด จะช่วยทำให้เครื่องสำอางเกาะผิวได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ สาม. เครื่องสำอางต้องคุมมันแล้วก็กันน้ำไม่ว่าจะเป็นรองพื้น บลัชออน มาสคาร่า เลือกแบบกันน้ำจะดีที่สุด เพราะจะป้องกันเมคอัพละลายแล้วก็เลอะเทอะได้ค่ะ สี่. ฉีดสเปรย์น้ำแร่ระหว่างวันแล้วซับด้วยทิชชู่ ห้ามเช็ดหรือว่าถูเด็ดขาด แค่นี้ผิวก็จะเย็นลง ไม่ทำให้เมคอัพไหลแล้วก็ไม่หลุดติดออกมาเหมือนใช้กระดาษซับมัน ห้า. ใช้กระดาษซับมันแค่ช่วง T-zone นั่นก็คือหน้าผากแล้วก็กลางใบหน้า ตั้งแต่จมูกลงไปถึงคาง เน้นซับเบาๆ และอย่าซับบ่อย อาจจะทำให้เครื่องสำอางเนี่ยหลุดออกมาได้ง่าย ลองนำไปปรับใช้ดูกับตัวเองค่ะ หน้าร้อนปีนี้จะได้สวยเลิศหน้าไม่มันเยิ้มกันทุกคนนะคะ